ลูกตั๊กแตนก็ค่อยทยอยออกนะครับ ออกจากไข่นะครับ เขาออกใหม่ๆตัวเขาจะขาว ดูสวยงามมากครับ เขาก็แข็งแรงด้วยนะครับ ออกจากไข่ปุ๊บเขาสามารถกระโดดได้ครับผม กระโดดไกลด้วย วันนี้พาทุกคนมาดูตั๊กแตนวันที่ 4 นะครับ ตั๊กแตน ออกตัวเป็นวันที่ 4 เขาจะทยอยออกตัวนะครับ เขาจะไม่ออกตัวพร้อมกันนะครับ จะทยอยออกตัว ซึ่งออกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ 4 วันแล้วครับผม ครับตัวนี้ก็เพิ่งจะออกมานะครับ เพิ่งจะออกมาจากไข่ เพราะตัวเขายังขาวอยู่นะครับ สักพักนึง ตัวเขาก็จะกลายเป็นสีคล้ำๆดำๆน้ำตาลนะครับ เขาจะมีการพัฒนา สายพันธุ์นะครับ ปรับตัวเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อม อากาศนะครับ 4 วันเริ่มเยอะแล้วครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆ นั่นครับ เขาจะไปเกาะตาม ขอบข้างๆกรงนะครับ ข้างตะข่าย บางส่วนก็ กินหญ้านะครับ ท่านใดสนใจที่จะเลี้ยงตั๊กแตน ไม่ยากนะครับ ใช้ความเพียรเท่านั้น เราก็สามารถเลี้ยงได้ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงอะไรก็ตาม หากเรามีความเพียรความขยัน เราก็สามารถเลี้ยงเขาได้เสมอครับผม วันนี้เรามาขออัปเดต ให้กับทุกคนได้ชมนะครับ ตั๊กแตนออกจากไข่เป็นวันที่ 4 จำนวนไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ แต่รู้ว่าเยอะมาก เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากท่านใด ชอบคลิปของเรา โปรดช่วยกดติดตามด้วยนะครับ หรือกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ท่านจะได้รับข่าวสารจากทางช่องเราสม่ำเสมอนะครับ คลิปหน้า พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ